อบต.ทุ่งทองจัดโครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น. ณ วัดกลางทองราชบูรณะ ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายกอบกิจสบายยิ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสาวนุชจลิน วงศ์วิไล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง กล่าวรายงานพร้อมด้วย นายพีรพันธ์ วีระสุนทร กำนันตำบลทุ่งทอง ส่วนราชการสมาชิกอบต.อสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลางทอง ชมรมผู้สูงอายุ จิตอาสาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการจิตอาสา พระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสถาบันหลักของชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
นะคะรบกวนนิดนึงค่ะ ขยับนิดนึง